มื้อนี้มาพาเฮ็ดไส้กรอกลูก มันพูดถ่ายรูปกับล้างถ้วย สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถ่าถ่ายรูป ถ่าล้างถ้วยพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ มาเฮ็ดไส้กรอกเด้อพี่น้อง พามายัดไส้กรอกมื้อนี้นะ เฮ็ดไส้กรอกส่งลูกค้าพี่น้อง มื้อวานเฮ็ดหม่ำ มื้อนี้เฮ็ดไส้กรอกค่ะ นี่ ยัดไส้กรอก ใส่ถุงมือยัดเด้อพี่น้อง บ่ต้องห่วงความสะอาด ใส่ถุงมือยัด ยัดแบบบ้านนอกเฮาเลย เพราะว่าซื้ออันนี้มาแต่อันเมืองไทยพี่น้อง ให้พ่อใหญ่ถ่ายรูปให้ มื้อนี้ล้างถ้วยล้างชามแล้วแล้ว เตรียมตัวไปเฮ็ดงาน มื้ออื่นสิเฮ็ดซาลาเปาเด้อพี่น้อง อยากเบิ่งสูตรไปอยู่ในอันช่องแหม่มครัวไทยใน sweden เนาะพี่น้อง โอ้ แหม่มครัวไทยในต่างแดน อันเฮ็ดสูตรไว้หั่นเด้อพี่น้อง สูตรนี่นะ แซ่บเด้อค่ะ เฮ็ดขายประจำ เฮ็ดขายอยู่ใน sweden นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดขาย ช่วงนี้อาจสิบ่ค่อยมี ก็สิมีคลิปแหน่อยู่ ก็มีแต่คลิปเฮ็ดกับข้าว ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้อง นี่ไส้กรอกสวยๆ ค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ทำไปเรื่อยๆ สูตรนี้ขายดีเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้สูตรก็เข้าไปเบิ่งอยู่ในหั้น วิธียัดกันนี่แหละ ยัดให้เบิ่งพี่น้อง วิธียัดก็ยัดให้เบิ่งนี่จั่งซี้ล่ะ บ่ได้ใช้เครื่องดอก ใช้แต่เครื่องบด พ่อใหญ่บดให้มื้อวานแล้ว มื้อนี้เลยมาเฮ็ดต่อ สิแล้วง่ายบ่บุ บ่ทันได้เฮ็ดอันหม่ำหมูให้เขาเจ้าอยู่ สิได้เฮ็ดหม่ำหมูให้เขาเจ้าอยู่ เล็กเก็บปะปะ <laughs> สิไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ยัดเสร็จแล้วเด้อพี่น้อง ยัดแล้วแล้ว 30 กิโลพี่น้องเบิ่งเอา นี่ เชือกฟางก็ซื้อมาจากเมืองไทยเด้อพี่น้องนี่ ซื้อมาจากเมืองไทยค่ะ ของไทยล้วนๆ สูตรนี้แซ่บอีหลีค่ะ เข้าไปเบิ่งในแหม่มครัวไทยในต่างแดนเด้อพี่น้อง สูตรนี้ นี่ พวกเจ้าบ่ต้องไปเติมหยังเลย คันเข้าไปเบิ่งในสูตรนั่น อร่อยชัวร์ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มัดแล้วแล้ว เหลือแต่ไปตากเนาะ ตากมื้ออื่นก็ได้กินค่ะ หรือมื้อนี้ก็กินได้เด้อค่ะนี่ เฮาก็มัดจั่งซี้ล่ะค่ะ มันจั่งไว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ตากเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หม่องตากสะอาดนะคะ อยู่เมืองนอกค่ะ